สวัสดีครับแล้ววันนี้ผมมีของเล่นใหม่ล่าสุดอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆครับเป็นเกมกระดาน ห้าใน หนึ่ง เดียวครับ ตัวเดียวมีถึง ห้า เกมให้เราเล่นได้แบบนี้เลยนะครับสุดยอด
ห้าห้าห้า Infinity
ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแน่นอนครับมีของเล่นใหม่มาแนะนำอีกแล้วครับอันนี้เป็นเชิงเชิงของเล่นฝึกพัฒนาการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคิดเลขหรือการวางแผนอะไรประมาณนี้นะครับชื่อของเขานะครับคือ Multifunctional Sudoku Game นะครับซึ่งมันไม่ได้มีแต่ Sudoku อย่างเดียวมันมีหลายอย่างอย่างที่เห็นกันไปนะครับมันจะมีแบบ Sudoku เล็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมีเกมเครื่องบินแข่งกันได้แล้วก็เป็นเกมยี่สิบหกนะครับประมาณนั้นซึ่งผมยังไม่เป็นทุกอันหรอกแต่เดี๋ยววันนี้เราลองดูกันนะครับคือไหนๆซื้อมาแล้วมันแบบเอ้ย มีห้าอย่างอ่ะมันก็ดีกว่าเราซื้อแบบเนี่ยต้องซื้อห้าเกมใช่ไหมครับเนี่ยซื้อทีเดียวได้ห้าอย่างเลยเนาะดีมากเลยนะครับมา ไม่ต้องรอช้าครับเรามาแกะกล่องดูเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นของเล่นไม้นะครับก็อาจจะราคาสูงนิดนึงแต่เปรียบมาด้วยคุณภาพแน่นอนนะครับอ่า นี่ครับเปิดมาอุปกรณ์ข้างในทั้งหมดมีอย่างนี้เลยนะครับอ่าโอเคมีเท่านี้นะครับก็จะมีตัวกระดานของเราครับเป็นกระดานวงกลมแบบนี้มีคู่มือนะครับแล้วก็เป็นพวกตัวเดินตัวเลขอะไรต่างๆเยอะมากครับเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเกมอื่นๆอย่างนี้นั่นเองนะครับอ๋อมีสองแผ่นก็คือหน้าเกมหนึ่ง สองเห็นไหมครับอ่าสามสี่แบบนี้นะครับอ่าโอเคแล้วอันนี้เดี๋ยว อ่าใช่ครับด้านหลังนี้เอาไว้ใส่พวกเกมใช่ไหมนี่ อ่าใช่ครับไปใส่พวกเกมแล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาด้านไหนก็พลิกไปอย่างนั้นเองนะครับอ่าดีดีโอเคก็เท่ากับห้าเกมมันอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าเกมเครื่องบินอันนี้นั่นเองนะครับอ่าโอเค มาทีนี้เรามาแกะดูพวกตัวเดินตัวอะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ ดูนี่ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวแกะแล้วมันกระจายนะครับถ้าดูมันก็เป็นพวกตัวเลขเห็นไหมครับจะมีตัวเลขก็มีพวกเครื่องบินสีๆอย่างนี้นะอ่าก็มีลูกเต๋า โอเคประมาณนี้นะครับซึ่งลูกเต๋าตัวเครื่องบินแน่นอนเล่นเกมเครื่องบินครับพวกตัวเลขก็เล่น Sudoku นั่นเองเนาะอ่าฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าครับว่าห้าเกมมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีละเกมเลยแล้วกันนะครับเราเริ่มจากอันแรกก่อนเลยกันเพื่อนแต่กับเพื่อนก่อนเลยเกมเครื่องบินก่อนเลยนะครับไอ้พวกนี้ Sudoku แล้วก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับมาดูกันเกมเครื่องบิน การเล่นเกมเครื่องบินนะครับเราต้องใช้ตัวเครื่องบินที่เป็นสีเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะมีหมดสี่สีครับสามารถเล่นได้สูงสุดสี่คนผมจำลองให้ดูเล่นคนเดียวก่อนก็ได้จะได้พอเข้าใจกันนะครับซึ่งเราก็ต้องหาตัวตัวที่มันเป็น รูปเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันเยอะซะเหลือเกินนะครับอ่ะผมหยิบให้ดูแล้วกันนี่ครับ อ่านี่สีเขียวเห็นไหมครับตัวเครื่องบินสีเขียว เอาให้ครบสี่ตัวนะครับซึ่งตัวเครื่องบินน่ะด้านหลังมันจะเป็นบางทีเป็นเลขเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับต้องลองดูนะครับต้องลองพลิกๆหาดูมันแบบ ค่อนข้างยากนิดนึงตอนเริ่มเล่นเนี่ยแหละครับ <laughs> อ่าโอเคครบครับเอาสีเขียวแล้วกันถ้างั้น อืม อ่ะอย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือตัววางเครื่องบินของเรานะครับอ่าเราก็วางไป สมมติว่าเราเล่นสี่คนแล้วก็หาสีของตัวเองมาวางประจำจุดเลยนะครับ แล้วในแต่ละจุดอ่ะมันจะมีลูกศรที่เป็นสีตัวเอง อย่างเช่นอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกศรสีเขียวอยู่ตรงนี้แปลว่าจุดเริ่มต้น เราก็เล่นกับลูกเต๋าครับ จะหนึ่งลูกกับสองลูกก็ได้แล้วแต่เรา ถ้าสองลูกเล่นเร็วหน่อย ถ้าหนึ่งลูกเล่นนาน นานมาก ช้ามาก เกมนี้ใช้เวลานานมากนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นสองลูกนะครับ มันจะ เร็วกว่านะครับ อ่า ก็คือเราทอยลูกเต๋าไปปุ๊บ สมมติได้เจ็ดนะครับ แล้วก็เดินไปเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ต้องสนใจสีอย่างนี้นะครับ เดินไปตามช่องเลยแค่นั้นเองนะครับ ก็ทอยไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ จุดเส้นชัยของเราก็คือเห็นไหมครับ ลูกศรของสีเขียวตัวเองครับ ตรงนี้ ซึ่งมันจะมาตรงนี้ได้นะหมายความว่าเราก็ต้องอย่างนี้ครับ เดินมาอย่างนี้ แป๊บ วนรอบแบบนี้ ปึ๊บจนมาเข้าตรงนี้นะครับ ใครเข้าครบสี่ตัวก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะ มันก็ง่ายๆนะครับ แต่เล่นจริงก็ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแล้วจะมีพิเศษนิดนึงก็คือตรงนี้ครับ สังเกตไหมครับ ระหว่างตรงนี้มันจะเป็นรอยแบบลูกเครื่องบินฟิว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 แล้วเป็นสีของตัวเองเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเนี่ยตัวสีเขียว จะมีจุดที่เราจะสามารถใช้ทางด่วนตรงนี้ได้ก็คือต้องมาตกตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตัวที่เป็นสีเขียวพื้นสีเขียวเห็นไหมครับปุ๊บแล้วตรงนี้เป็นสีเขียวด้วย ถ้าสมมติเราทอยสมมติตรงนี้ทอยได้สามอ่าหนึ่งสองสามตกตรงนี้ปุ๊บก็จะได้เดิมเลยครับแฟบนี่เลยแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งในหนึ่งกระดานจะมีแค่ทางด่วนเดียวเท่านั้นนะครับ สีละหนึ่งอันเท่านั้น แล้วก็จะมีกรณีที่แบบสมมติว่าอ่ะเราเดินอยู่อย่างนี้เลยแป๊บนึงเอาขออีกตัวนึงอ่ะ สมมติว่าเนี่ยอ่ะถึงทางที่เราจะต้องไปแล้วใช่ไหมครับเราสมมติเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามสี่เราทอยได้สี่ใช่ไหมครับโอเคหนึ่งสองสามสี่แต่สี่มีเพื่อนอยู่อดนะครับเราต้องเดินไปช่องถัดไปแบบเรียบร้อยอด เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกักเพื่อนได้ถ้าตัวเราตกอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับกติกาแค่นี้เลยง่ายๆครับแล้วก็เล่นไป เล่นได้ตั้งแต่สองถึงสี่คนเลยนะครับแข่งกันใครเอาทั้งสี่ตัวนี้เข้าไปจบแบบนี้ได้ก่อนนี่ผมต้องจบแบบนี้ นี่นะครับ จะเป็นผู้ชนะครับต้องเดินตามทางเท่านั้นนะแต่ละช่องก็จะมีบอกเดี๋ยวมันจะสีเหลืองเห็นไหมก็จะเริ่มตรงนี้นะนี่ก็เริ่มตรงนี้แดงเริ่มตรงนี้น้ำก็เริ่มตรงนี้เท่านั้นเองนะครับกติกามีแค่นี้เลยลองไปเล่นกันดูนะครับทอยลูกเต๋าเดินทอยเต๋าได้เท่าไหร่อ่ะหกนะสีเหลืองเนี่ยเริ่มเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แค่นี้ครับง่ายๆนิดเดียวครับมันอารมณ์คล้ายๆเกมงูเกมอะไรอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันไม่ได้มีแบบบันไดขึ้นลงหรืออะไรเงี้ยก็แค่เดินไปตามทางเป็นเกมเครื่องบินเฉยๆนะครับอ่ะอันนี้เกมที่หนึ่งครับง่ายๆแบบนี้ไปเร็วๆแล้วกันนี่ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับเล่นง่ายๆนะเอาสนุกเน้นวัดดวงด้วยเพราะมันทำลูกเต๋าด้วยนะครับโอเคไปดูเกมต่อไปครับ เกมต่อไปครับต้องพลิกมาด้านหลังนิดหนึ่งครับตรงนี้แล้วก็เลือกกระดานมาครับผมขอเริ่มที่เกม Lucky ยี่สิบหกแล้วกันนะครับและใช้ชื่อว่า Lucky ทำไมไม่รู้นะครับมันไม่ได้ใช้ดวงเลยใช้ความสามารถล้วนๆครับ ลัคกี้ยี่สิบหกเล่นยังไงครับ เห็นครับเป็นรูปดาว เราจะหาตัวเลขมานะครับ เกมนี้ใช้ตัวเลขหนึ่งถึงสิบสองแบบนี้เลยนะครับใช้ทั้งหมดสิบสองตัวนะครับ วิธีการเล่นก็คือเราจะต้องวางเลขทั้งหมดลงไปตรงเนี้ยให้ทุกแถวบวกกันได้ยี่สิบหกและเลขต้องห้ามซ้ำกันด้วยนะครับ คือใช้ได้อย่างละตัวเท่านั้นเลยนะครับ ยากมากนะบอกเลยว่านี้ยากมากจริงๆผมลองเล่นตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวผมเอาเฉลยให้ดูแล้วกันว่าแบบมันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนไปเล่นต้องไปคิดด้วยตัวเองนะครับผมเรียงเข้าไปให้หมดก่อนหก เจ็ด แปดอ่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองเออมีสิบสองตัวแต่ผมไม่วางช่องละสามจะได้ครบสี่ช่อง ไม่ <laughs> เป็นไรช่างมันอ่ะนี่นะครับ ยี่สิบหกยังไงครับนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี้ต้องบวกกันได้ยี่สิบหกสี่ตัวนี้บวกกันได้ยี่สิบหกอย่าลืมนะครับรูปดาวสีตัวนี้บวกได้ยี่สิบหกสีนี้บวกได้ยี่สิบหก สีนี้สีนี้สีนี้ยี่สิบหกเท่ากับว่ามันต้องมีทั้งหมดหกช่องทางนะครับสามเหลี่ยมอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทั้งหกตัวเนี่ยทุกแนวตรงต้องได้บวกได้ยี่สิบหกหมดเลย บวกได้ยี่สิบหกคือยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเอาที่มันแบบว่าถูกต้องให้ดูก่อนเลยแล้วกันจะได้เข้าใจนะครับอ่าผมเรียกให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่ต้องเป็นเก้าอ่าเหมือนอย่างเงี้ยอ่ะหนึ่ง สอง เก้าแล้วต้องหาตัวอะไรตรงนี้ที่บวกให้ได้ยี่สิบหกนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็ต้องเป็นแปดนะครับก็ได้ยี่สิบหกพอดีใช่ไหมแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมอ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอาเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ผิดดูเฉลยผิด <laughs> เป็นเจ็ดอ่าโอเคเจ็ดบวกสอง เก้าก็สองสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหกเห็นไหมเนี่ยแถวนี้ได้ยี่สิบหกแล้วนะครับอ่าทีนี้มาฝั่งนี้มั่งครับเจ็ดอ่านี่ สิบสอง อ่าสี่นี่อ่าสี่แล้วก็สามเห็นไหมครับลองบวกดูเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสิบสองเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ ยี่สิบหกเห็นไหมครับนี่ยี่สิบหกยี่สิบหกแล้วเพราะฉะนั้นแถวนี้ก็ต้องยี่สิบหกด้วยนะครับแล้วก็ต้องหามาใส่พูดง่ายก็คือเอาสิบและห้ามาใส่นะครับนี่ก็ได้ยี่สิบหกแล้วนะครับ แล้วก็อ้อมีอีกครับก็เป็นนี่แนวนี้แนวนี้แนวนี้ที่ยังขาดไปอยู่นะครับซึ่งจากการคำนวณโดยมันสมองของผมแล้วนะครับนี่ต้องเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ครับนี่เป็นไงครับมันสมองล้วนๆครับแม่คู่มือเต็มๆเลยแบบนี้นะครับ <laughs> ถ้าสอนเล่นจะได้ไม่เข้าเราจะได้เข้าใจครับว่าเล่นยังไงนะครับอ่ะนี่ครับยี่สิบหกหมดเลยเพื่อนๆลองคิดดูตัวเองดูก็ได้นะครับแถวนี้ยี่สิบหก ยี่สิบหก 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 ยี่สิบหกหมดเลยนะครับ ดูอย่างเงี้ยเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับแค่บวกให้ได้ยี่สิบหกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ทุกตัวที่เราลงจะมีความสัมพันธ์ต่อสอง สาม สี่หรือห้าแถวไม่ถึงห้าดิสามหรือสี่ เส้นเสมอนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูครับจุดที่ตัดกันหนึ่ง สอง อ๋อนี่แค่สองนี่แค่สอง หนึ่งกับสองเห็นไหมครับสองจุดสมมติว่าเราผิดตัวนี้ปุ๊บหนึ่ง สองผิดแล้วตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนพอตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ก็ผมแนวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคือถ้าเกิดตัวนี้มันผิดจุดหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนกระทบกันหมดเลยนะครับความยากมันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าเล่นยังไงมันมีจุดเริ่มต้นจุดแบบต้องเล่นแบบไหนยังไง ผมลองทำด้วยตัวเองแล้วไม่ได้จริงๆนะครับคือในคู่มือเขามีบอกวิธีการเล่นมาให้นี่ครับรูปดาวอันนี้อันนี้คือเหมือนรูปดาวนี่เป๊ะเลยนะแล้วก็จะมีบอกข้างล่างด้วยว่าแบบวางแบบอื่นได้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับซึ่งมันไม่สนุกถ้าเราจะดูเฉลยมันก็ไม่สนุกและคิดด้วยตัวเองครับแล้วผมก็ลองเล่นด้วยตัวเองแล้วทำไม่ได้ครับนั่งทำอยู่ครึ่งชั่วโมงนะไม่ได้เปลี่ยนสับเปลี่ยนปรับไม่ได้เลยจริงๆนะครับมันค่อนข้างยากนิดนึงเกมนี้ก็ต้องใช้สมองนะครับมันไม่ยากเกินไปหรอกถ้าเล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็หาจับทางได้เดี๋ยวก็เล่นได้นะครับก็เป็นแบบนี้ครับวิธีการเล่นเกมนี้ Lucky ยี่สิบหกนะครับให้รู้ไว้ใครที่ชอบแบบความปวดหัวปวดหมองจัดไปได้เลยนะครับตัวนี้ <laughs> ยาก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 พอสมควรเลยนะครับอ่ะโอเคไปเราไปดูเกมต่อไปดีกว่านะครับ ถ้าเป็นด้านหลังของแผ่นนี้มันคือเกมอ่า อ่าเป็น Sudoku แบบแข่งกันนะครับเดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนไม่รู้จักเลยว่า Sudoku คืออะไรนะครับเราได้มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับเอาแบบ basic พื้นฐานเลยนะครับไอ้ตัวนี้นะครับนี่คือ Sudoku แบบ basic พื้นฐานนะครับมันจะเป็นตารางช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดเลยเก้าคูณเก้านะครับ แนวตั้งเก้ามีเก้า เก้า เก้า เก้าทั้งหมดแล้วก็แนวนอนก็มีเก้านะครับก็มีเก้า เก้า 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 เก้าหมดเลยนะครับทุกกันเป็นเก้าหมดรวมไปถึงสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้างในที่เดียวที่มันที่มีที่นึงมีเนี่ยมันจะมีเก้าช่องเหมือนกันนะครับในสี่เหลี่ยมนี้มีเก้าช่องแล้วก็มีสี่เหลี่ยมใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเก้าอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเห็นไหมครับเขาแยกสีมาเห็นชัดเจนนะครับเก้าทุกทางแนวตั้งยาวแนวนอนยาวสี่เหลี่ยมนี้มีข้างในเก้าและสี่เหลี่ยมใหญ่นี้ก็มีทั้งหมดเก้า เก้า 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 เก้าหมดเลยครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเราต้องใช้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ย หนึ่งถึงเก้า ทั้งหมดเก้าชุดครับหนึ่งถึงเก้า หนึ่งถึงเก้า หนึ่ง เก้า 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 ทั้งหมดเก้าชุดเลยนะครับแล้วสิ่งที่เราทำก็คือมันจะมีโจทย์มาให้อย่างนี้นะครับอ่ะคือจะมีโจทย์มาให้ อันนี้คือเราใส่อ๋อมีโอ้มีเยอะเลยอ่านี่คือเราใส่เริ่มต้นนะครับว่าอย่างนี้สมมติใส่นี้ปุ๊บเนี่ยเราวางอะไรไปเนี่ยหนึ่ง สาม สี่อะไรเงี้ยปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องให้มีเลขหนึ่งถึงเก้าครบในทุกๆทางที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับทั้งแนวตั้งนี้มีได้แค่เลขหนึ่งถึงเก้าเท่านั้นมีซ้ำไม่ได้สมมติว่านี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วตัวสุดท้ายจะใส่เลขสองเลขสามเลขห้าไม่ได้ครับใส่ได้เลขเก้าอย่างเดียวนะครับในแนวตั้งเนี่ยต้องมีเก้าล้วนๆแนวนอนต้องมีเก้าล้วนๆนะครับรวมไปถึงในสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่ต้องเรียงนะยังไงก็ได้แต่แค่ต้องมีหนึ่งถึงเก้าห้ามซ้ำกันนะครับเข้าใจไหมครับแค่นี้เองมีการเล่น Sudoku ครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าไม่ง่ายอีกแล้วครับเช่นกันเราไม่สามารถใช้การเดาได้เกม Sudoku พวกนี้ถ้าเราเดาก็โอเคมีโอกาสถูกแต่ถ้าเกิดมันผิดมันผิดหมดเลยนะครับสมมติตอนเริ่มต้นอย่างเงี้ยอะเราไม่รู้เอาไงดีอะเดาใส่เลขมั่วๆตรงนี้แล้วกันห้า มันอาจจะไปพลาดพิงถึงตัวอื่นแล้วไงก็ผิดพลาดก็แบบมันก็ยากอะมันก็ คือเราไม่สามารถมั่วได้เลยจริงๆนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยอ่ะผมผมดูตรงให้ให้ดูในตรงนี้เลยละกันนะครับ สมมุติว่าผมอยากหาว่าตัวไหนที่มาใส่ได้แน่นอน ดูช่องสี่เหลี่ยมกลางนี้นะหนึ่งสามหกนี้นะครับปุ๊บผมเราดูจากช่องข้างๆเทียบกันเลยนี่ ห้าอยู่ตรงนี้นะครับแถวนี้ถ้ากับแถวนี้ผมใส่ห้าไม่ได้แล้วแน่นอนนะครับเพราะไม่งั้นมันจะไปชนกับแนวนอนแนวนอนมันมีห้าได้ตัวเดียวที่ผมบอกเห็นไหมครับอ่ะต่อไปแถวล่างนี้อ้าวมันมีห้าเหมือนกันถ้ากับว่าผมก็ใส่แถวกลางนี้ไม่ได้เหมือนกันห้าเท่ากับว่าไม่มีทางเลือกแล้วห้าต้องใส่ตรงนี้แน่นอนที่เดียวผมรู้แล้วช่องนี้คือห้าผมก็เอาเลขห้ามาวางเลยนะครับอ่ะเลขห้าอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้วางโจทย์นะจริงๆมันต้องวางโจทย์ก่อนวางโจทย์ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ค่อยหาแบบเนี้ยแก้ไปเรื่อยจนครบทั้งลูกนะครับพอครบทั้งหมดทุกรูปแล้วเราค่อยมานั่งเช็คครับว่ามันหนึ่งถึงเก้าแบบมันจริงๆไหม แถวตั้งทุกแถวเก้าแถวครบเก้าหมดไหมแนวนอนครบเก้าหมดไหมในช่องนี้ครบเก้าไหมแบบนั้นเองครับถ้าเกิดเจอซ้ำหรืออะไรผิดทันทีไม่มีทางเลยต้องรื้อใหม่อย่างเดียวนะครับนี่แหละคือการเล่น Sudoku นะครับอาจจะไม่ได้ให้ดูนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานมากเกมนี้ใช้เวลานานมากจริงๆมันเล่นยากหน่อยนึงนะครับอ่ะแต่ก็ อธิบายไว้เผื่อให้เพื่อนๆมีซื้อไปเล่นจะได้เข้าใจกันดูนะครับซึ่งอันนี้เขาไม่เฉลยนะครับนี่เผื่อคนคิดไม่ออกนะครับก็มีเฉลยได้ไม่เฉลยไหมหน้าเดียวกันเลยหรือว่าไง อืม ไหนมีอันเมื่อกี้ไหมที่ผมนั่น อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้เฉลยอย่างนี้เลยให้ดูนะครับประมาณนั้นนะ แล้วเมื่อกี้ที่ผมเล่นที่ว่าใส่ห้าบนนั้นอยู่ไหนเนี่ยมีปะ อืม เอ้ยเหมือนจะไม่มี <laughs> เอออะอะไรประมาณนั้นละกันนะครับอันนี้ก็คือพื้นฐานเลย Sudoku แบบแบบอ่าสากลโลกที่เขาเล่นกันเลยนะครับเป็นเก้าคูณเก้าแบบนี้นะครับไปงั้นเดี๋ยวเราไปอันต่อไปดีกว่าเนาะ เกมที่สี่ครับก็คือพลิกไปด้านหลังอันนี้อ่าก็เป็น Sudoku เหมือนกันนะครับแต่ลดลงมาหน่อยจะสังเกตได้ว่ามีแค่หกนะครับหกก็คือเป็น Sudoku แบบหกคูณหกก็แหละพูดง่ายๆนะครับก็เล่นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็คือตั้งโจทย์มาไหนนี่มีโจทย์ให้ไหมดูกันนะ อ่าโอเคเหมือนกัน มีโจทย์ให้ตรงนี้นะครับ โจทย์มาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ต้องใส่ให้มันครบหกถึงหกทั้งทุกแนวเลยครับแนวตั้งหก หก หกแนวนอนหก หกในสี่เหลี่ยมก็ต้องมีหกเหมือนกันแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยเพราะมันมีแค่หกไงการแบบมีเก้าตัวมันยากมากนะมันมันมันเพิ่มแบบเยอะเลยอันนี้มีแค่หกก็ยังโอเคยังง่ายหน่อยนะครับแล้วมันก็จะมีสีด้วยซึ่งในสุดท้ายเนี่ยพูดง่ายๆนะครับการเล่นเหมือนเมื่ออันเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับแค่ไปเล่นหนึ่งถึงหกเท่านั้นอันนี้จะไม่อธิบายอะไรมากเนาะอ่าโอเคก็ไปเชิญต่อไปเลยดีกว่าเนาะ เป็นไปอันสุดท้ายมาครับที่ผมติดไว้เมื่อกี้อ่านี่ครับเป็น Sudoku แบบแข่งกันนั่นเองครับอ่าเราต้องทำเหมือนกันนะครับสมมุติว่าเริ่มต้นให้โจทย์มาแบบนี้แปดแปดไม่ได้มันมีแค่สี่สังเกตนะครับสี่ช่องหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมครับเป็นสี่ สี่ สี่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เลขแค่หนึ่งถึงสี่เท่านั้นนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าโจทย์ให้เริ่มมาแบบนี้ เอ่อ อ่ะโอเค โจทย์มาแบบนี้นะครับเราต้องวางเหมือนกันทั้งสองอันเลยเราต้องเราเหมือนแบบอันนี้เป็นการแข่งกันนั่นเองพูดง่ายๆนะครับหนึ่งแล้วก็สาม อ่าตัวสีตัวนี้ไม่มีปัญหาครับสีไหนก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าอยากใช้สีแตกต่างกันก็ก็ไปแยกกันหน่อยเสียเวลาหน่อยนึงนะครับอ่านี่ครับคือคนนี้ก็หันด้านนี้คนนู้นก็หันด้านนู้นนะครับหันได้คนละด้านนะครับแล้วก็เล่นเหมือน Sudoku เมื่อกี้เลยนะครับแต่เป็นแค่สี่เท่านั้นก็คือสี่ สี่ สี่และในช่องก็สี่แค่นั้นเองนะครับแข่งกันใครทำได้เสร็จก่อนคนนั้นชนะอ่าอันนี้เขามีบอร์ดมาให้สองข้างเพื่อแข่งกันโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ละคนก็ต้องมีเลขของตัวเองอยู่อ่าสมมุติว่าอ่าแยกมาแล้วนะเราก็ใส่กำไว้ตรงนี้ก็ได้อ่า โอเคมันจะมีเลขของเราอยู่แล้วก็ใส่เลขเท่าที่เรามีเนี่ยอ่ะเพื่อเอาชนะให้ได้นะครับ สี่ สี่ ก็จะเป็นมีเลขหนึ่งถึงสี่ทั้งหมดสี่จุดทั้งหมดสิบหกตัวนั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็คือเกมสุดท้ายนะอ่ะโอเคนี่นะครับครบทั้งห้าเกมแล้วนะครับอันนี้สนุกผมชอบเล่นกับลูกผมชนะตลอดเลยเพราะลูกผมเล่นไม่เป็น <laughs> เพิ่งฝึกใหม่เพิ่งฝึกใหม่แต่ว่าเด็กสมัยนี้เร็วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ชนะผมแล้วนะอ่าโอเคครบครับทั้งห้าเกมครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกและได้ความรู้ได้สาระได้ฝึกสมองด้วยนะครับดีมากๆเลยนะครับที่สำคัญได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวครับเล่นกับพ่อแม่เล่นกับพี่น้องเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยกระชับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับเกมพวกเนี้ยมันเล่นคนเดียวก็โอเคฝึกสมองดีครับแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนจะยิ่งสนุกเป็น สองสาม เท่าเลยมันจะมีการคุยกันการช่วยกันคิดหรือแม้แต่การทะเลาะกันนะครับทะเลาะกันในเรื่องของเกมพวกเนี้ยไม่มีปัญหาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดีกันเด็กๆนะครับก็ถือว่าเขาก็มีความคิดของตัวเองแล้วก็ได้ได้พูดออกมาได้เปิดเผยออกมาอะไรเงี้ยมันก็ดีมันก็มีความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคนอะไรประมาณนี้นะครับหรือได้หลายคนนี่ยิ่งมันเลยตีกันป้งปังป้งปังเลยนะครับอ่ะโอเคก็ให้ดูครับว่าเกมเนี่ยมันคือมีห้าในเกมเดียวเลยนะครับนี่สองอันนี้ก็สองเกมนะครับสองหน้าก็เป็นทั้งหมดสี่เกมนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเกมเครื่องบินตรงนี้หนึ่งอันนะครับก็สนุกนะส่วนตัวผมชอบนะครับอยากเล่นแบบไหนเล่นยังไงก็เล่นได้เลยนะครับนี่ผมได้มาน้องเจ้าจันก็เล่นอยู่พอสมควรนะครับแต่เล่นไปเล่นมาทำท่าปวดหัวครับผมโอ๊ยไม่ไหวแล้วยิ่งพวกคิดเลขแบบ Sudoku อย่างเงี้ยมันต้องใช้คิดเยอะไงบางทีแบบคิดว่าถูกแล้วเอ้าไม่ใช่ผิดเพราะแกชอบเดาอะไรอย่างงี้นะครับก็สอนสอนไปเดี๋ยวก็เล่นเป็นนะครับ พวกนี้ดีมากนะมันเป็นการฝึกการคิดเป็นขั้นเป็นตอนฝึกคิดให้รอบคอบนะครับเพราะถ้าเกิดเราพลาดปุ๊บ ทั้งหมดเลยที่ทำมาเอ้าตรงนี้พลาดหนึ่งไปโดนกับอันนู้นตรงนู้นก็พลาดเหมือนอารมณ์แบบเหมือนแก้วสแต็กเรียงลงสูงอะถ้าแบบพลาดเตะโดดอันล่างทีนึงมันก็คว่ำหมดทั้งกองเลยอันนี้เหมือนเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาเล่นเขาก็ต้องระวังตัวให้ดีมากๆดูให้รอบคอบมากๆฝึกได้หลายอย่างเลยนะครับเกมนี้ยังไงสนใจก็จัดไปได้นะครับ Sudoku Multifunctional Game นะครับห้าในหนึ่งเดียวเลยนะครับซื้อทีเดียวได้ห้าเกมได้เลยนะคุ้มสุดๆไปเลยนะครับยังไงเป็นของเล่นไม้ด้วยปลอดภัยแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเขาถ้าเด็กเล็กได้หยิบจับอะไรเงี้ยได้คิดโอ้มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับระวังอย่างเดียวคือเขาจะกินเข้าไปถ้าเด็กมากนะครับซึ่งเด็กมากก็ไม่น่าจะเล่นได้อย่างนี้นะอ่ามันก็เป็นตามตัวของเขาอยู่แล้วนะครับนี่บอกอายุไหม อืมไม่ได้บอกอายุนะครับ แต่เหมือนเราเราก็ต้องรู้ๆอยู่อยู่แล้วเนาะว่ามันไม่อ๋อต่ำห้ามต่ำกว่าสามขวบนะครับ ประมาณนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าตัวเล็กอย่างเงี้ยเราต้องดูแลเป็นพิเศษนะอ่าเราอย่าปล่อยเขาไว้แล้วกันนะครับโอเคครับไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับยังไงถ้าเพื่อนสนใจตัวนี้นะครับผมไม่ได้ข่าวที่ใต้วิดีโอนะครับไปจัดกันได้เลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเล่นเจ๋งๆไปใหม่ๆแบบนี้ผมจะได้นำมาแนะนำเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ